เมื่อวานที่เขาตัดสินใจส่งคุณวิทยาไปประกบกับหมออ๋อง เพื่อจะแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ว่าผมไม่เอาคุณนะ
ตรงข้าม
พอถึงวันโหวตนายกเขาเสนอคนก้าวไกลเข้ามาด้วยวิธีคิดด้วยชุดนโยบายเดียวกันมันก็ต้องส่งคนไปประกบกับพิธาถูกไหมล่ะ
มันต้องส่งอ่ะส่งชิงอ่ะ
เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เมื่อวาน ตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งแข่งกันอยู่สองคน
ค่ะ
ระหว่างหมออ๋องก้าวไกลกับคุณวิทยาแก้วภราดัยจากรวมไทยสร้างชาติ
รทสช.
เบรกที่แล้วเราสนทนาเราเปิดใจหมออ๋องไปแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
คราวนี้ เปิดใจคุณวิทยาแก้วภราดัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวิทยา
สวัสดีค่ะคุณวิทยาคะ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ครับครับผลโหวตรองหนึ่งเมื่อวานมันชัดนะมันชัดว่าขั้วรัฐบาลเดิมแตกแล้วใช่ไหมครับถามคนตรงๆ
ครับ มันก็ไม่ชัดนะฮะเขาก็มีคะแนนเสียงแบบที่ ยืนอยู่ใกล้เคียงกับคะแนนที่เขามีอยู่จริงๆนะ
แต่ด้วยความเคารพครับขั้วรัฐบาลเดิมงดออกเสียง77ใน77
อ๋อถึงขั้วรัฐบาลเดิมนะขั้วรัฐบาลเดิมก็
ใช่ค่ะในส่วน
ขั้วรัฐบาลเดิมขั้วรัฐบาลเดิม
ของคุณวิทยา
ผลโหวตรองหนึ่งเมื่อวานมันชัดว่าขั้วรัฐบาลเดิมเนี่ยขั้วรัฐบาลเดิมมันแตกแล้วล่ะถูกไหมฮะเห็นด้วยไหมฮะ
ได้ครับได้ ครับ ผมคิดว่ามันไม่ถึงกับว่าแตกนะเพราะเราก็เพิ่งมีมติกันคืนวันจันทร์นะครับ
มติคืนวันจันทร์
แล้วก็คงแจ้ง หลังจากประชุม รัฐพิธีเสร็จนะครับก็มีการประชุมพรรคกันแล้วก็มีมติในเรื่องการที่จะส่งผมไปลงแข่งในตำแหน่งที่พรรคก้าวไกลก็จะลงนะ
ครับ ครับครับ
ก็เราก็เพิ่งแจ้งเขาแต่ละพรรคก็อาจจะมีมติไปแล้ว งดออกเสียงหรือจะอะไรท่าทีแบบฟรีโหวตอะไรก็คงมีไว้แล้วก็คงเชื่อว่ายังไงยังไงก็เป็นไปตามที่
อืม อืม อืม
ฝ่ายที่เป็นพรรค รัฐร่วมจะเป็นรัฐบาลนะ
ครับ
คงมีเสียงเพียงพอในการได้ตำแหน่งทางสภาทุกตำแหน่งครับ
ครับ ครับ ครับแต่ด้วยความเคารพนะ มีอยู่พรรคเดียว กระมังทางฝั่งขั้วรัฐบาลเดิมก็คือภูมิใจไทยที่งดออกเสียง
ครับ
ในทางการเมืองงดออกเสียงมันเป็นสัญญาณการแยกตัวเองออกจากขั้วเดิมแล้วนะในทางการเมือง
ครับ ผมทราบจากภายหลังนะเมื่อวานนะครับว่าทางภูมิใจไทยเขามีมติไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ
เปลี่ยนมติได้นี่ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้แจ้งเขาไว้ก่อนนะ
เปลี่ยนมติได้นี่ครับ
ก็เขาแจ้งว่าอย่างนั้นเราก็ต้องเคารพในความ พรรคการเมืองมันก็ต้องประชุมคนเนี่ย
เขาอ้างอย่างนั้น
ไม่ใช่เป็นความเห็นของหัวหน้าพรรคคนเดียวนะ
เขาอ้างอย่างนั้นโดยธรรมชาติของพรรคการเมืองแบบภูมิใจไทย บางทีเขาถ่ายทอดคำสั่งกันนาทีเดียว
ครับ
เขาก็ทำกันมาแล้ว
อ๋อ
ถูกไหม
ผมไม่อยากไปประเมินนะอย่างนั้นนะเพราะว่า
โอเคโอเค
เป็นเรื่องที่เราทำขึ้นมาในคืนวันจันทร์นะครับและเราก็แสดงท่าทีในวันอังคาร
ครับ ครับ
แต่ว่าทุกคนก็ประเมินว่า70 กว่าเสียงที่งดออกเสียงน่าจะเป็นภูมิใจไทย
มันก็ชัดเจนอยู่แล้วล่ะ
ก็เป็นข้อประเมินนะฮะเพราะว่ามันมากกว่า
ใช่ค่ะ
งดออกเสียงมากกว่าจำนวนสสภูมิใจไทยซะอีก
อืม
ใช่
อืมอืม
คราวนี้เราก็ไม่รู้กับใครใครเนี่ยเป็นเพียงคาดคะเนทางการเมือง
ครับ
ซึ่งผมก็ไม่อยากจะไปโยนใส่ใครอาจจะเป็นคนพรรคผมบ้างก็ได้ไม่แน่เนี่ยเพราะมัน
อืม
ครับ
ลงคะแนนลับเนี่ย
ครับเข้าใจ
ประเมินเหนือตัวเลขกันไป
แต่หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเขาให้ข่าวเองเขาบอกว่าเขาให้ลูกพรรคของเขาเนี่ยฟรีโหวต
ครับ โอเคครับ
ธรรมชาติของพรรคการเมืองเมื่อไหร่ที่ฟรีโหวต อาการมันออก ภาษากายมันบอกเลยฟรีโหวตก็คือ อย่างเบางดออกเสียงหนักหน่อยก็คือโหวตสวน มันก็ชัดอยู่แล้วล่ะมันก็ชัดอยู่แล้วล่ะถูกไหมในทางการเมืองถูกไหม
ครับ นะ คุณดนัยก็ทราบนะครับว่า
ฮะ
ในการตั้ง ในการฟอร์มกันในสภานี่
ฮะ
มันมีซีกหนึ่งที่ต้องฟอร์มมาตั้งรัฐบาล
ฮะ
นะ
ฮะ
ส่วนที่เป็นฝ่ายค้านนั่นคือเพื่อนไม่เอาร่วมรัฐบาลหรือตัวเองไม่ร่วมรัฐบาลแล้วมันก็เป็นฝ่ายค้าน
ครับ
เพราะ การผนึกของฝ่ายค้านไม่ต้องผนึกกันยังไงก็ต้องเป็นฝ่ายค้าน
ใช่ อืมอืม
แต่ว่าถ้าจะผนึกกับรัฐบาลก็ไปต้องความตกลงกันและก็อยู่ในข้อตกลงกันส่วนฝ่ายค้านไม่ต้องมีข้อตกลงอะไรกันนะเป็นท่าทีที่ทุกคนแสดงได้ตามอิสระเสรีและกฎหมายใจเรื่องนะ
ครับ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ โดยรูปแบบทางการเมืองโดยธรรมชาติทางการเมืองโดยข้อเท็จจริงทางการเมืองใครถูกผลักไปอยู่ขั้วฝ่ายค้านเวลาโหวตอะไรมันก็ต้องไปในทางเดียวกันเว้นแต่บางพรรคที่ถูกผลักให้เป็นฝ่ายค้านตอนแรก
ครับ
หวังส้มหล่นหวังเผื่อฟลุกหวังทอดไมตรีทอดสะพานถูกไหมครับ
ก็วันนี้ก็เพียงแค่ว่าทางนู้นก็ฟอร์มรัฐบาลนะ
<laughs>
แล้วก็ชักชวนกัน8พรรคนะ
อืม
ครับ
ที่เหลือก็ เข้ากับแต่งตัวที่จะเป็นฝ่ายค้านนะ
ฮะฮะ
อืม
แต่ก็ฝ่ายค้านร่วมเนี่ยยังไม่เคยมีการประชุมกันนะ
ฮะ
ค่ะ
ของรัฐบาลก็ประชุมกันอาทิตย์เว้นอาทิตย์วันเว้นวันแล้วเช้าเย็นกันแล้วนะก็ต้องว่าไปกระบวนการการตกลงของคนที่จะร่วมกันเป็นรัฐบาลเนี่ยมันต้องหนักแน่นแต่ของ
อืมอืม
ค่ะ
ฝ่ายค้านนี่ผมว่าตั้งแต่เริ่มต้นเรายังไม่เคยประชุมร่วมกันเลย
อ๋อมันเลยไม่หนักแน่นเหรอคะ
คนที่เตรียมที่จะถูกผลักมาเป็นฝ่ายค้านนะวันนี้นะ
ค่ะคุณวิทยาแต่เขาจะ
ผมรู้ ผมรู้ผมรู้ในใจของคุณวิทยาคิดอะไรอยู่แต่บางครั้งในทางการเมืองพูดทั้งหมดไม่ได้ผมเข้าใจนะผมรู้นะคิดอะไร
เออ พูดไม่ได้ อืม
คือจะคิดยังไงก็ไม่ว่านะคนก็ประเมินกัน
อยู่
แต่ตัวเลขทั้งหมดเป็นการลงคะแนนลับเนี่ย
โอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อืม
แต่คราวนี้อย่างนี้
พอลงคะแนนลับนี่เพียงแต่อุปมาอุปไมยว่าตัวเลขมันใกล้เคียงต้องไปบวกกับภูมิใจไทยมันถึงจะไป 70กว่าถูกไหม
โอเคโอเค โอเคโอเค
คาดเดาไปได้อืม
ไปกันอีกประเด็นหนึ่งไปกันอีกประเด็นหนึ่งกันนะครับสาเหตุที่ ส่งคนประกบก็เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาส่งคนของก้าวไกล เมื่อไหร่ที่เห็นคนก้าวไกล ขั้วรัฐบาลเดิมก็จะส่งคนไปประกบด้วยดังนั้นวันโหวตนายก ถ้าเขาส่งพิธาคนก้าวไกล เข้ามาเราจะส่งคนประกบไหมวันโหวตนายกจะส่งคนประกบไหม
นะ ไม่ต้องฮะถ้าเขาไปรวมเป็นรัฐบาลเราก็ต้องเตรียมเป็นอีกซีกหนึ่ง
อ้าว ไม่ส่งคนประกบเหรอฮะ
ไม่จำเป็นที่ต้องไปส่งประกบจะส่งไป
เอาตอนโหวตนายกอ่ะช่วง
ตอนโหวตนายก
ส่งทำไม
โหวตเอา
ตอนโหวต
คุณดนัย
ช่วงโหวตก่อน
นายก ตอนโหวตนายก
ฟอร์มรัฐบาลอ่ะเอาโหวต
ตอนโหวตนายกเขาเสนอชื่อคนก้าวไกลมา
เราจะส่งชิงไหม
เราจะส่งคนประกบไหมจะส่งคนประกบไหม
อยู่ที่ผมก็ไม่รับเขานะฮะท่าทีที่เราแสดงวันนี้เราแจ้งเจตจำนงล่วงหน้าไว้ เมื่อไหร่ก็ตามก้าวไกลยังมีท่าทีอย่าง ที่คุณดนัยก็พูดอยู่ทุกวันนะแต่แก้มาตรา
ฮะ
112 บ้างสุดท้ายก็ไปถึงกันจะประกาศเอกราชเป็นจุดๆนะและเปลี่ยนวันชาติมันมีเรื่องเยอะแยะที่ต้องทำแต่คุณเอาเรื่องอย่างนี้ขึ้นมา
ค่ะ
โอเค
และจะให้พรรครวมไทยสร้างชาติมายืนนิ่งๆไม่ได้นะ
โอเค
แสดงว่าส่งใช่ไหมคะ
แต่ก็ชัดๆก็คือว่าถ้าคุณ
แสดงว่าส่งใช่ไหม
นะไม่ผมไม่ได้บอกว่าส่งแต่บอกคุณดนัยแน่ๆคือผมยืนตรงข้ามเขา
อ้าว โอเค
ยืนตรงข้ามก็แปลว่ามีความน่าจะเป็นจะส่งเดาแบบนี้ได้ไหม
โอเค เอาเป็นว่าเมื่อวานที่เขาตัดสินใจส่ง คุณวิทยาไปประกบกับหมออ๋อง เพื่อจะแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ว่าเฮ้ยผมไม่เอาคุณนะผมไม่เอาคุณนะถูกไหม
ต้องครับเป็นการส่งสัญญาณให้ทราบครับว่า พวกผมยืนตรงข้ามเขาแล้ว
โอเคโอเคผมไม่เอาคุณนะ
ยืนตรงข้าม
แน่นอนที่สุดด้วยวิธีคิดด้วยชุดนโยบายเดียวกันพอถึงวันโหวตนายกเขาเสนอคนก้าวไกลเข้ามาด้วยวิธีคิดด้วยชุดนโยบายเดียวกัน
ครับ
มันก็ต้องส่งคนไปประกบกับพิธาถูกไหมล่ะ
มันต้องส่งอ่ะส่งชิงอ่ะ
ครับผมตัดสินใจแทนไม่ได้ครับ นะ แต่ความคิดเห็นผมนะครับผมคิดว่าเขาก็รวมกันเป็นรัฐบาลเขามีเสียงพอนี่เขาฝ่าด่านสุดท้ายก็คือฝ่าด่านที่
อืม
พูดง่ายๆก็คือสว ซึ่งเขาด่าเป็นเผด็จการมาตลอดนะวันนี้จะไปยกมือไหว้
เดี๋ยวคุณวิทยายังไม่ได้ตอบคำถามผมเลย
และไปขอคะแนนเขาหรือเปล่า
คุณวิทยายังไม่ได้ตอบคำถามอย่าเพิ่งลากผมไปออกทะเลตอบผมก่อนว่าจะส่งคนประกบไหมจะส่งคนประกบไหม
ผมว่าผมต้องคุยในพรรคนะผมไม่ใช่คนที่ตัดสินใจแทนพรรคได้
อืม
คุยในพรรคแต่แนวโน้มดูเหมือนจะส่งนะคะ
อืม
เดี๋ยวผมจะวันนี้ผมจะไปส่งก็ผมไปส่งในพรรคก็บอกไม่ส่งนะ
ครับ ครับความเห็นส่วนตัวของคุณวิทยาความเห็นส่วนตัว
แล้วก็ผมคิดว่าผมยืนยันกับคุณดนัยว่าเราเป็นการส่งสัญญาณแล้ว
ฮะ
ค่ะ
แค่นี้ก็สังคมพอจะรู้แล้วเรายืนตรงกันข้าม กับวิธีคิดจากก้าวไกล
ก็ชัดแล้วค่ะ
ก็ตรงนี้ไง
แล้วจะต้องไปซ้ำอีกทำไมก็รู้อยู่แล้วผลเป็นยังไงคุณดนัย
ก็เอาอย่างนี้เมื่อวานเนี่ย ส่งคนประกบทั้งที่รู้ว่าแพ้ก็จะส่งประกบเป็นการส่งสัญญาณเป็นการ
ครับ ถูกต้องครับ
ส่งสัญญาณ มันเป็นการเมืองในเชิงสัญญาอะไรบางประการก็เข้าใจเช่นเดียวกัน
ส่งสัญญาณฮะ
ในวันโหวตนายกถ้าเขาส่งก้าวไกลมา โดยตรรกะเดียวกันมันก็ต้องส่งคนประกบพิธาถูกไหมล่ะ
ไม่ต้องฮะเพราะว่าโหวตนายกนี่ก็โหวตเปิดเผยกันแล้วพวกผมก็แสดงตัวเปิดเผยแล้วไม่อยู่ในที่ลับแล้ว
อ้าว อ้าวอ้าว
แต่โหวตประธานสภานี่มัน
จะเห็นเลยใครโหวตใครใครไม่โหวตใครอืม
ลงลับเนี่ย นะ ไม่ก็ทุกคนต้องเปิดเผยตัวหมดแหละ
ไม่ส่งบิ๊กตุ๋ยประกบเหรอไม่ส่งบิ๊กตุ๋ยประกบเหรอ
แต่การโหวตประธานสภาเนี่ย ไม่จำเป็นนะผมส่งไปให้เจ็บช้ำทำไมเนี่ย
เอ้า
อ้าวส่งไปเจ็บช้ำคะแนนก็เห็นอยู่แล้ว
รู้อยู่แล้วแต่เราก็แสดงท่าทีได้โดยการแสดงออกต่อสาธารณะเราไม่เอา
ห้า ห้า ห้า
แต่
ห้า
อืม
ว่าถ้าโหวตรับนี่คุณแสดงท่าทียังไงว่าเอาไม่เอา
ห้า
อืมมันไม่รู้ว่าใครเป็นใครอืม
ห้า
นะมันไม่รู้ใครเป็นใครนี่
ถ้าฉะนั้น
เออไม่รู้ใครเป็นใครอืม
โอเคโอเคถ้าฉะนั้นเอานะถ้าเขาเสนอคนก้าวไกลถ้าเขาเสนอชื่อพิธาไม่รับถ้าเขาเปลี่ยนตัวเล่นเปลี่ยนหน้าเล่นเปลี่ยนไพ่เล่นไปเป็นเศรษฐาล่ะ
ครับ
แต่เขาเปลี่ยนเป็นเศรษฐาเนี่ยโอเคไหมเศรษฐาโอเคไหม
ก็ลองดูสิฮะ <laughs> ผม
อ่ะลองดู
ว่าต้องตามทุกวันว่าเขายังไงถูกไหม ลองดูสิฮะ
ไอ้คำว่าลองดูแปลว่าอะไร
คุณดนัยเขาผ่านด่านกันได้สิฮะผม
คำว่าลองดูแปลว่าอะไร
ว่า ก็ลองดูว่าก้าวไกลจะถอยทีละก้าวหรือเปล่า
อ๋อถ้าไม่ใช่ชื่อพิธา
ถอยประธานสภาให้เขาแล้ว จะถอยนายกให้เขาอีกหรือเปล่ามันก็ต้องเป็นเรื่องเราคิดกันใหม่แล้วนะครับวันนี้คุณดนัยเนี่ย
อืม
ครับ
แต่กล้าตัวเล่นไม่ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องท่าทีทางการเมืองที่
ถ้าก้าวไกลเขากล้าถอยอีกหนึ่งก้าวล่ะ
กำหนดทิศทางของประเทศนะ
ถ้าก้าวไกลเขากล้าถอยอีกหนึ่งก้าวล่ะเขายอมเปลี่ยนตัวเล่นเป็นเศรษฐาเราโอเคไหมรวมไทยสร้างชาติ
วันนี้ผมคิดว่า คือถ้าติดกันอยู่อย่างนั้นพวกผมคิดว่าเราก็ชัดเจนนะ เราไปอยู่อีกซีกหนึ่ง
ชัดเจนว่า ชัดเจนว่าไม่เอา
เราไปอยู่อีกซีกหนึ่งไม่เอาไม่เอา
อ๋ออยู่คนละฝั่งไม่
นะ
ชัดเจนว่าไม่เอา
เอาอยู่คนละซีกแน่นอน
ชัดเจนว่าไม่เอาไม่เอาเพราะเป็นรัฐบาลที่มีก้าวไกลหรือไม่เอาเพราะระแวงว่าเศรษฐาก็คือชินวัตรหรืออะไรหรืออะไรหรืออะไร
คือถ้าผนึกกับก้าวไกลนะครับ แล้วก็ เพื่อไทยผนึกกับก้าวไกลอย่างนั้นเราก็รู้ทิศทางนะเพราะหลายเรื่องที่
อืมยังไง
อ๋อติดใจพรรค
พิธาเขา
เออ
ติดใจพรรคโอเคติดใจพรรค
ขยักไว้นะครับ ว่าเขาจะทำในเรื่องจิตใจพรรคเนี่ย
อืมอืม
อืม
เพราะพรรคเขามีท่าทีอย่างนั้น
อืม
พวกผมรับไม่ได้
อืม
ในท่าทีอย่างนั้นในทางการเมือง
ค่ะ ก็คือถ้ายังมีก้าวไกลอยู่ในรัฐบาลอืม
คือ ถ้าร่วมนโยบายกันแล้วว่าไม่เอามาตรา 112 ไปเป็นนโยบายร่วมของพรรคแล้วแต่ขยักก็เป็นนโยบายส่วนตัวที่จะไปทำ
อืม แม่นี่คุณวิทยาเอางี้สิ กล้าๆหน่อยตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยไปเลย
โอ
188 เสียงบวกกับ250เสียงสวโหวตเอานายกมาก่อนเลยเอาเลยเอาเลย
้ ผม ถ้าผมพูดให้คุณดนัยหัวเราะทำไมอ่ะ
เอ้า
อ้าว
มันเรื่องรัฐบาลเสียงข้างน้อยมันเรื่องไม่จริงนะรู้อยู่
อ่าเรื่องไม่
อืม
นะว่าเรื่อง
จริงนะเรื่องไม่
อืม
ไม่จริง
จริง
นะ
อืม
ก็อย่างเก่งก็ไปเพื่อยุบสภาเลือกตั้งกันใหม่
จะ นะ
ดัดสันดานสสที่ไปซื้อเสียงได้หน่อยแค่นั้นเองทำได้
โอเค
อืม
โอเคโอเคโอเคได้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 เอาละครับผมนึกว่าคุณวิทยาจะกลับไปทำไร่ไถนาแล้วนะเนี่ยที่ไหนได้กลับ
อ่ะ
ก็ทำอยู่
มาโลดแล่นถือดาบฟาดฟันอยู่ท่ามกลางเมืองอีกแล้วนะเนี่ยผมนึกว่าพักแล้วนะเนี่ย <laughs> อ้าวขอบคุณมากคุณวิทยาแล้วเจอกันขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์
ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
คุณวิทยาแก้วภราดัยเป็นประธานวิปของพรรครวมไทยสร้างชาติด้วย
เดี๋ยวว่างๆผมจะนั่งคุยกับแกนิดนึง
อ่ะ